สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง คิดถึงกันไหมเอ่ย ตอนนี้นะคะเรามีโปรเจกต์พิเศษนั่นก็คือ TGIF X Young Designer นั่นเอง เป็นโปรเจกต์ที่เราจะให้น้องๆที่จบการออกแบบด้านแฟชั่นมาออกแบบเสื้อผ้าให้กับพวกเราทั้ง ห้า คนค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ Bangkok Vibes เราติดตามดูกันด้วยนะคะ ว่าชุดของแต่ละคนจะเป็นยังไง อย่าลืมดูด้วยนะคะ โอไฮโอ ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ <laughs> ไม่ใช่ วันนี้เป็นวันที่เราตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราจะได้มาเจอดีไซเนอร์ของเราเป็นครั้งแรกนะ แล้วก็จะได้มีการวัดตัว แล้วก็ได้รู้โจทย์ด้วยว่าโจทย์ของเราจะเป็นอะไร รวมถึงเราจะได้เห็นแบบภาพสเก็ตที่เขาทำให้สำหรับเรา แล้วเรามีสิทธิ์ได้เลือกด้วยว่าเราชอบแบบไหน แต่ energy วันนี้อาจจะอืมเล็กนิดนึงเพราะว่าเขานัดเรามาเช้ามาก เราได้คู่กับดีไซเนอร์เบลค่ะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการได้พบเจอกับดีไซเนอร์ครั้งแรกค่ะ เขาตื่นหรือยังดีไซเนอร์ของเรา เขาวิดีโอคอลมา แล้วเขาไม่มาเหรอ
ใช่เขาวันนี้เขาส่งตัวแทนมา
ส่งตัวแทนด้วย ดีไซเนอร์คิวทองนะเนี่ย คาดหวังนะเนี่ย สวัสดีค่ะ เอาแล้ววันนี้เราไม่มาเจอกันแล้วเราจะปฏิบัติภารกิจกันยังไงคะเนี่ย
ตัวแทนไปแล้วนะครับเรียบร้อย
ส่งตัวแทนด้วยคุณเป็นดีไซเนอร์มือทองใช่ไหมสารภาพมา แล้วคุณพลางตัวมาเพื่อมาออกรายการนี้ใช่ไหมคะ แต่เราจะต้องได้เจอกันใช่ไหมคะเบล
ใช่ครับเราต้องได้เจอกันแน่นอน
โอเคได้เลยค่ะ ภารกิจแรกการพบเจอกับดีไซเนอร์ fail ค่ะ <laughs> ดีไซเนอร์มาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับผู้ช่วยของดีไซเนอร์ที่เขาส่งมาดูแลเราในวันนี้นะคะ ไปกันค่ะ นี่คือร่างทรงของคุณเบลคุณสแตมใช่ไหมคะ
<laughs> มาแทนพี่เบ ล
ได้เจอร่างทรงดีไซเนอร์ค่ะ ดีไซเนอร์ไม่มา เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพก็ทำให้เราแบบเดินทางมาเจอกันลำบาก วันนี้มีอะไรจะให้เราดูบ้าง
วันนี้นะคะคอนเซปต์ของชุดก็คือเป็นคอนเซปต์ของเมืองค่ะแต่ละคนเป็นเมือง
อืมเขาเรียกว่าธีมของฟางเนี่ยก็จะเป็นสังคมเมืองสวยอ่ะอันนี้คือสเก็ตเลยใช่ไหม
สวยงามค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราเลือกได้ว่าเราชอบแบบไหน
เลือกได้ว่าพี่พี่ฟางจะชอบตัวไหน
อ๋อโอ้ยมันทำสามแบบแล้วค่อยเลือกได้ไหม แซวแซว
ต้องถามพี่เบลแล้วค่ะอย่างนั้นนะ
หน้าหน้าตาจะแบบอื สเก็ตชุดสวยนะ สวยทุกแบบเลยจนเราแบบแซวว่าแบบเฮ้ยขอทุกแบบเลยมาลองได้เปล่า เพราะว่าอยากลองหลายแบบ สุดท้ายก็เลือกมาได้แบบหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเรามากที่สุดค่ะ
พี่ฟางชอบตัวไหนคะเมื่อกี้ที่เลือกไว้
เราชอบตัวนี้นี่
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะอันนี้มันแบบวับแวมเกินไปหน่อยอะแล้วก็อันนี้ก็มีความรู้สึกว่ามันสั้นแล้วเดี๋ยวเราอาจจะต้องออกไปผจญภัยข้างนอกอีก อันนี้คือ safe สุด เป็นที่น่าพึงพอใจ
ขอบคุณแทนพี่เบลค่ะ
เออเราก็จะบอกว่าโอเคได้ฝากฝากขอบคุณเบลด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
งั้นเราไปวัดตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
โปรเจกต์นี้เหรอคะ ก็จริงๆก็ไม่หวังอะไรมาก ไม่ใช่การแข่งขันใดๆเลย แต่เหมือนกับว่าเป็นการที่ทำให้เราได้มาเจอกับเพื่อนๆแฟน TGIF อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายไปนานรวมถึงเราเนี่ยจะได้ช่วยดีไซเนอร์รุ่นใหม่ในการ present ผลงานของเขาด้วย ก็หวังว่าเราจะสามารถ present งานได้ออกมาตรงตามคอนเซปต์ที่เขาวางไว้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแอบดูขั้นตอนการทำชุดของดีไซเนอร์ของเรากัน จะบอกว่าคราวนี้แอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่จะได้เจอดีไซเนอร์แบบตัวเป็นๆเลย เข้าไปดูกันดีกว่า แอบแอบมาเซอร์ไพรส์เขา ปรากฏเขาทำงานไม่ได้ <laughs> ก๊อกก๊อกก๊อก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เบลใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟางค่ะ
ชื่อเบลครับ จบคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาศิลปะการออกแบบพลาสตาภรณ์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ พี่ฟางตื่นเต้น
สวยมากเลย นี่มากวนหรือเปล่าคะ
ไม่เลยครับ
ไม่เลยนะนะ
ดีมากดีใจมากเลยที่พี่ฟางมาจะได้ช่วยๆกัน
โอเค นี่ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ก็กำลังสร้างลายผ้านะครับ
อ่า
ก็คือลายผ้าเนี่ยก็จะเป็นลายอยู่บนชุด
เราจะช่วยอะไรได้บ้าง จริงๆแล้วตอนเด็กๆอ่ะเราเคยมีความฝันว่าเราอยากจะแบบเอ่อเย็บผ้าเป็น เพราะว่าเราอ่ะชอบเล่นตุ๊กตาแล้วเราชอบเอาแบบเศษผ้าเก่ามาทำเป็นแบบชุดตุ๊กตา
เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนให้พี่ฟางเย็บเย็บผ้าเป็นนะครับ
หลังจากนี้ไม่ทำแล้วนะรายการเนี่ยเย็บผ้าแล้วนะ เป็นดีไซเนอร์แล้วนะ แล้ววันนี้เราเราเราต้องช่วยเบลทำอะไรบ้าง
อยากให้พี่ฟางมาช่วยสร้างลายผ้านะครับ โดยใช้สีต่างๆ ลองใช้หลายๆเทคนิคสีนะครับ ทั้งสีชอล์กสีน้ำ แล้วก็สีไม้ดู แล้วก็ทำสม็อก ลองเย็บสม็อกขึ้นงานเล็กๆน้อยๆ
ได้ได้ตื่นเต้นแล้วอ่ะ เหมือนได้มาเรียนเลยอ่ะ อ่ะ
เริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มเลย
เทคนิคบนชุดก็จะเป็นก็คือการสร้างลายขึ้นมาแล้วเอาไป heat transfer เพื่อให้ได้ผ้าออกมานะครับ แล้วก็สกรีนปาดสีทับไปอีกทีเพื่อสร้าง texture ให้กับผ้า เทคนิคง่ายๆก็คือใช้น้ำเยอะๆ
อ่าฮะ
สีน้ำอ่ะต้องเลี้ยงด้วยน้ำ เขาถึงเรียกว่าสีน้ำ ก็ถูกค่ะ
ค่ะ ก็ถูกค่ะ
คือสีหลักๆวันนี้ของเราก็คือจะเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงก็จะเกิดการผสมจากน้ำเงินและก็แดง
ค่ะ อืม
แทนแทนแทน ม่วงยัง
ไม่ม่วง
อ่ะ พี่ฟางลองไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองดู
ให้สีมันแบบประสานกันในน้ำกับน้ำ
อ๋อก็คือแบบละลายเหมือน dissolve ไปด้ว่ย
ใช คือถ้าเราทำเทคนิคเปียกบนเปียกอะเราก็จะได้ feeling แบบบางเบาความ soft อะไรประมาณนี้
อืม
ก็ได้อยู่นะ เราลองผสมสีอื่นลงไปไหม
ก็ได้อยู่นะ อืม
สีส้มไหม
สีส้มได้ค่ะ
ความวานิลาสกาน่าจะมีสีส้ม
ได้ค่ะอาจารย์
แดงเหลืองไหมครับ
อันนี้ก็คือสี ถ้าเรากำลังออกแบบลายผ้าเองเราไม่คิดว่าคนอื่นจะได้ออกแบบลายผ้าเองใช่ไหมเบล
ใช่
<laughs>
อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำ smock บนตัวแจ็คเก็ตเพื่อให้ได้ detail ผ้าที่มันแบบแตกต่างกัน ต่อไปจะเป็นเทคนิคการทำ smock ผ้านะครับ
ตื่นเต้นน่ะความฝันที่จะได้ใช้เครื่องจักร จะเป็นจริงแล้วจากเย็บผ้า
ทุกคนเห็นเห็นไหมอะว่าเข็มมันใหญ่มากมันใหญ่กว่าเข็มฉีดยาอีกอะ
พี่ฟางดันผ้าไปตรงกลางครับ อ่า อย่างนั้นแหละแล้วก็งับอันนี้ลง
กลาง งับอันนี้ลง
อันนี้แล้วก็หมุน อันนี้ก็หมุนอันนี้ครับ
อันนี้เพื่อหมุนเพื่ออะไรคะ
หมุนเพื่อให้เข็มลงไปที่ผ้า
อ่า
อ่า
โอเค
ชึบ อ่ะทีนี้เหยียบนิดนึง เหยียบเบาๆเหยียบเบาๆอ่า
โอเคเหยียบละแล้วไงแล้ว
ทีนี้กดตรงนี้เพื่อเป็นการย้ำได้
กด
กดค้างก่อนอ่า
กดค้าง
แล้วก็เหยียบ อ่า พอละครับ พอละอ่าแล้วทีนี้ก็เหยียบต่อ
โอเคค่ะ ต้องดึงผ้าให้ตึง
พยายามดึงผ้าให้ตึงๆนะครับ
มันก็ดูได้อยู่นะย่นย่นอ่ะ
อีกนิดนึง อ่า พอแล้วครับ
อ่ะ
ทีนี้เราก็ยกอันนี้ขึ้นจึ๊บ
ยกอันนี้ขึ้น
แล้วก็หมุนอันนี้ขึ้น
อ่าเอาเข็มออก
อ่าเอาเข็มออก
แล้วก็ยังไงคะ
แล้วก็ดึง ดึงด้ายออกมา แล้วก็ตัดด้ายตรงข้างๆนี้
อ่า
มันจะมี
อ๋อ
มันจะมีมีดตัดด้ายอยู่
ทุกอย่างบนจักรนี้อันตรายหมดนะทุกคนมีมีดซ่อนอยู่
<laughs> มีมีด มีเข็ม
สมอกเริ่มมาแล้ว
สม็อกเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวลองทำอีก อีกช่องหนึ่งดูสิ
เอ
ผมเลยเลือกเอาสังคมเมืองในด้านธุรกิจในละแวกสาทรอะไรเงี้ยครับ ตึกรามบ้านช่องอะไรเงี้ยที่สวยๆ เราก็จะดึงออกมาเป็น inspiration กด อ่า แล้วก็กดตรงนี้นิดนึง สู้ๆนะดีไซเนอร์มือใหม่
ได้เลยค่ะ
การย้ำได้
โอเค
อ่า เสร็จปุ๊บ
ปุ๊บเราก็ดึงอันนี้ขึ้น
ดึงดึงอันนี้ขึ้น
เย้
เย้ สม็อกยางดูสิ
เฮ้ยสม็อกอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยคิ้วคิ้วว่าแม่หนูเย็บผ้าเป็นแล้วค่ะ
นี่ ขอบมือค่ะ
แต่นี้เป็นชีฟองนี่คือจะเป็นตัวข้างในแบบเชียเชีย
เป็นชีฟองเป็นตัวข้างในใช่ครับเซ็กซี่นิดนึงเล็กน้อย
โอ้ สวยแล้วอะแค่คิดก็อยากใส่แล้วรีบทำดิ
อะไรนะได้เห็นมีตัวอย่างผ้ามาด้วย
อ่าใช่
อ้าวโอ้
อันนี้พี่ฟางเลือกได้นะว่าพี่ฟางแบบสัมผัสอันไหนแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
รู้สึกใช่ใช่ไหม
มันใช่อ่ะ
เบลมองอันไหนไว้คะ
เออมองผ้าอันนี้ไว้ อันนี้เป็นผ้า
อันนี้
บีเอ็ม นะฮะ คุณสมบัติของเขาก็คือนุ่มสบายขึ้นรูป
สำหรับตัวข้างในหรือตัวแจ็คเก็ต
ตัวแจ็คเก็ตครับตัวข้างในก็จะใช้เป็นเอ่อชีฟอง
ตัวแจ็คเก็ต แล้วใครเย็บเย็บเองเหรอ
เบลเบลเย็บเองทุกขั้นตอน เพื่อพี่ฟางคนเดียวเลยแน่ๆที่จริงเบลไม่เคยทำให้ใครเลยนะ
อ๋อ อ๋อ
เออเนี่ย
เมื่อยไหมคะคุณเบล
ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ย โอ้โห
เมื่อยไหมคะคุณเบลฝากว่าฟางคิดว่าชุดเราเนี่ยจะต้องสวยงามแน่นอน เพราะว่าเราเห็นความตั้งใจของดีไซเนอร์แล้วก็มี story ที่มันแบบน่าค้นหาค่ะ รวมถึงทุกอย่างเนี่ยเป็น handmade หมดเลยแม้กระทั่งการเย็บนะคะ แล้วก็การระบายสีลงสีบนผ้ามันพิเศษมากชุดนี้มีตัวเดียวในโลกอยากให้ทุกคนติดตามค่ะ เย้
เย้ แท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กหน่อย เย้ เทคนิคสุดท้ายของเราแล้วนะครับ เทคนิคการปาดสีลงบนผ้านั่นเอง สีที่จะใช้ในการปาดครั้งนี้เนี่ยก็คือสีสกรีนนะครับ เนื้อสีจะมีความเข้มข้นสูงมาก มันจะมีความหนืดนะครับ จะต้องใช้ผสมคู่กับตัวนี้ จึงจึงจึง มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเอง นี้
ในที่สุดก็ถึงวันนี้แล้วที่เราจะได้ใส่ชุด
เป็นวันที่เรารอคอยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราได้ออกไปถ่ายแฟชั่นเซ็ตนะคะ ตอนนี้ก็ระหว่างรอเสื้อผ้า เพราะว่าเสื้อผ้านี่คือยังมาไม่ถึงเลย สดๆร้อนๆเลย ก็ให้เวลาดีไซเนอร์ดีไซเนอร์คือทำจนหยดสุดท้ายมันต้องสวยมากแน่ๆ
ใช่ใช่
เราก็ยังไม่เห็นเลยนะคะว่า
ขอบคุณค่ะ
finish look ออกมาจะแบบเป็นยังไง ตอนนี้ก็แต่งหน้าทำผมรอไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยชุด
วันนี้ก็เจอกันอีกแล
ชุด้มาแล้ว
ว
นี
ทาด่า
น่ารัก น่ารักมาก ก็คือวันนี้คุณเบลก็ไม่มา
คุณเบลไม่ว่างอีกแล้ว มีความเสียดายมากๆที่จะบอกทุกคนว่าผมไม่สามารถที่จะไปร่วมวัน final ของ Young Designer ได้นะครับ
สรุปว่าเป็นแต้มนะ เป็นดีไซเนอร์แต้มแทน ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
ทะดา เรียบร้อยแล้วค่ะ ชุดวันนี้ค่ะ
สวยมากไหมคะ สวยไหม
สวยค่ะ จะพูดว่าสวยมากชมชิ้นงานตัวเองวันนี้สวยค่ะชุดสวยค่ะ
สวย
เครื่องประดับเต็มมากเลย ตอนนี้คือ สิบ องศา ไม่ลบสิบ
หิมะตก
หิมะตก ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายกันเป็น Street Snap ณถนนวิทยุค่ะ ไปดูกันค่ะ วันนี้หนาวมากค่ะ ร่างกายอบอุ่นแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ อากาศข้างนอกก็ร้อนมากเลย คือวันนี้ฟางใส่หลายชั้นมาก ก็มีความรู้สึกว่ากลับไปต้องผอมเพราะเหมือนซาวน่าเคลื่อนที่ แต่ว่าชุดวันนี้คือ happy มาก มันสวยมากจริงๆอ่ะ คือทุกอย่างเป็นแบบที่เราอยากได้ แล้วก็ออกมาเหมือนแบบถอดออกมาจากสเก็ตภาพที่เขาให้เราได้ดูเลย อุปสรรคการถ่ายเหรอ จริง ๆ ก็มีแค่อากาศแล้วก็รถ เพราะว่ามันจะมีช็อตที่เราต้องถ่ายตอนที่เราเดินข้ามถนนอะไรเงี้ย ซึ่งถนนเส้นนั้นเป็นถนนที่รถเยอะมาก คุณเบลคะ คุณเบลอยู่ไหนคะ แซวเล่นรู้ว่าติดภารกิจแล้วก็เคลื่อนตัวลำบาก เพราะว่าอยู่คนละจังหวัดด้วย ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้นะคะ ฟางดีใจมาก ๆ ที่มีโอกาสได้ใส่ผลงานของเบลนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยที่ยังไม่ลืมพวกเรา แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาเขียนถึงทุกช่องทางเลยว่าเมื่อไหร่ TGIF จะได้ถ่ายอีกก็อดใจรอแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมา ขอบคุณที่ยังรอกันนะคะ อย่าเพิ่งเลิกรอนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก็รู้สึกพอใจกับผลงานมากๆเลยนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันโอเคอะมันคือสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราต้องการที่จะถ่ายทอดมาตั้งแต่เริ่มแรก ขอบคุณทุกๆคนทีมงานทุกๆคนนะครับ ที่สนับสนุนเปิดโอกาสให้มีพื้นที่ให้กับดีไซเนอร์โชว์ฝีมือโชว์ศักยภาพของพวกเขาอะนะครับ ขอขอบคุณทาง TGIF มาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะ สนุกมาก
หน้าตาเหมือนแบบ pause นิดนึงก่อนที่จะพูดว่าสนุก สนุกมากค่ะ ก็เป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ร้อนมากด้วยเอาจริง คือภาพอาจจะดูเหมือนแบบพออากาศเย็นสบายแต่ตอนนี้คือเราใส่อยู่ทั้งหมด สาม ชั้น พร้อมกับหมวกกำมะหยี่นะคะไม่ใช่หมวกเป็นวูเลย
คุณฟางชอบไหมคะชุดนี้
ชอบค่ะ น่ารักมาก คือชอบสีด้วย แล้วมันมีจุดหนึ่งที่เราไปถ่ายแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย background มันเหมือนเดะเลยอะ
สวยเนาะอันนั้นน่ะชุดเหมือนกับชุดเลย
ก็วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งแตมแล้วก็เบลด้วยที่ถึงไม่ได้มา แต่ก็ส่งผลงานสวย ๆ มาให้เราได้มีโอกาสใส่ ฝากถึงดีไซเนอร์ไทยทุกคนและการดีไซเนอร์รุ่นใหม่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วคนไทยแบบเก่งมาก คือชุดแบบนี้คือเขาเย็บเองหมดเลย แล้วก็ดีไซน์เองหมดเลยอะไรเงี้ยรู้สึกประทับใจมาก ๆ ก็อยากให้น้อง ๆ ทุกคนนะคะ สู้ ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูด้วยเหรอ
หนูขอบคุณแทนพี่เบลค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe รายการ TGIF ด้วยนะคะ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย